โกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
จนถึงตอนนี้แล้วค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงร่วมกันลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุและล่าสุดนะคะมีผู้ประสบภัยเข้าแจ้งขอรับความช่วยเหลือจากเหตุการณ์ครั้งนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะรวมแล้วมากกว่าสามร้อยคนไปแล้วนะคะติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณเพลินพิชชูเสนรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ค่ะเชิญค่ะคุณเพลินพิชค่ะ
คุณวรรณสิริคุณสุทธิวัฒน์คะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สามแล้วนะคะที่ชาวบ้านมูโนะในตำบล ในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ค่ะต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความมืดมิดของซากปรักหักพังนะคะจากความรุนแรงของเหตุโกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟระเบิดค่ะซึ่งถ้าหากว่าเป็นในยามปกตินะคะที่นี่ก็จะสว่างไสวค่ะไปด้วยแสงไฟจากบ้านเรือนของประชาชนนะคะอย่างด้านขวามือของดิฉันค่ะจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือที่ตั้งของโกดังค่ะจุดที่เป็นต้นเหตุของเหตุความรุนแรงระเบิดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะแล้วก็พื้นที่รายล้อมไปด้วยโกดังแห่งนี้ค่ะถ้าเป็นในภาวะปกติค่ะฝั่งซ้ายมือนี้นะคะก็จะเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนประชาชนจำนวนหลายสิบหลังคาเรือนทีเดียวค่ะซึ่งก็จะสว่างไสวไปด้วยแสงไฟแล้วก็ความมีชีวิตชีวาแตกต่างจากค่ำคืนนี้อย่างชัดเจนนะคะทุกอย่างอยู่ในความเงียบสงบแล้วก็บรรยากาศยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะอย่างไรก็ตามค่ะความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะวันนี้เราได้เห็นธารน้ำใจจากคนไทยที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกภาคส่วนค่ะมุ่งตรงมาถึงที่นี่ค่ะแต่ว่าในส่วนหนึ่งค่ะทางฝั่งของเจ้าของกิจการเองนะคะวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทางฝั่งของผู้ประสบเหตุก็รอนะคะที่จะให้เขาเนี่ยเดินทางเข้ามามอบตัวแล้วก็รอคอยค่ะว่าจะมีการเยียวยาให้กับพวกเขาได้อย่างไรบ้างนะคะย้อนไปดูภาพบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้ในพื้นที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะโดยบรรยากาศในพื้นที่ของตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะแม้ว่าวันนี้จะย่างเข้าสู่วันที่สามหลังจากเกิดเหตุแต่ว่าบรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาแล้วก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะเพราะว่าหลายครอบครัวนั้นต้องสูญเสียบุคคลที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วก็อีกนับร้อยครอบครัวค่ะแทบกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าทรัพย์สินเสียหายไปพร้อมกับเปลวเพลิงและแรงระเบิดค่ะ วันนี้ผู้ประสบเหตุส่วนใหญ่นะคะยังคงกลับเข้ามาสำรวจความเสียหายภายในบ้านของตัวเองอีกครั้งเพื่อประเมินค่ะว่ามีทรัพย์สินอะไรเสียหายบ้างและจะต้องมีการซ่อมแซมในส่วนไหนอย่างไรเพื่อรวบรวมข้อมูลแจ้งให้กับทางภาครัฐประเมินค่ะว่าเข้าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือข้อไหนโดยวันนี้นะคะในพื้นที่ก็มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาค่ะเดินทางลงพื้นที่มาเยี่ยมและให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุในพื้นที่ด้วยพร้อมกับระบุค่ะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พร้อมฝากถึงกระทรวงมหาดไทยให้กำชับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดไม่ให้มีการลักลอบเก็บสะสมประทัดพลุและดอกไม้ไฟในพื้นที่ต่างๆไม่เฉพาะแค่ในพื้นที่ควบคุมพิเศษอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแต่ว่าต้องกำชับให้มีการตรวจตราเข้มในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเพื่อป้องกันการเกิดโศกนาฏกรรมเหมือนเช่นในครั้งนี้ค่ะ ส่วนภาพรวมความเสียหายจนถึงเวลานี้นะคะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสระบุว่าขณะนี้มีประชาชนผู้ได้รับผลกระทบมาลงทะเบียนแล้วรวมทั้งสิ้นนะคะสามร้อยหกสิบห้าคนผู้สูญหายขณะนี้ไม่มีแล้วค่ะเช่นเดียวกับผู้เสียชีวิตที่ตัวเลขตอนนี้คงที่แล้วอยู่ที่สิบสองคนโดยเบื้องต้นในส่วนของผู้เสียชีวิตนั้นจะได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาทค่ะส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนขณะนี้มีที่ยังคงอาการหนักหนึ่งคนนะคะอีกเก้าคนอาการปลอดภัยแล้วส่วนที่เหลืออีกหนึ่งร้อยหนึ่งคนกลับบ้านได้แล้วค่ะเบื้องต้นกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามหมื่น บาทและได้รับเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บทั่วไปอีกรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรณีที่บ้านเรือนเสียหายนั้นก็จะมีการซ่อมแซมตามความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกินหลังละ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะถ้าเสียหายมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รายละ เจ็ดหมื่น บาทเสียหายน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาก็จะได้รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะนอกจากนั้นก็จะได้ค่าเครื่องอุปโภคและเครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นเฉพาะบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังแล้วก็เสียหายมากนะคะครัวเรือนละอีก ห้าพัน บาทค่ะนอกจากเงินในส่วนนี้แล้วนะคะก็จะยังมีเงินช่วยเหลือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยจะแยกเป็นกรณีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังจะจ่ายให้อีก สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเสียหายบางส่วนประเมินตามสถานการณ์ค่ะและกรณีเสียชีวิตช่วยเหลือรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะจ่ายเพิ่มให้อีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันค่ะ
จะต้องให้มีเจ้าของบ้านมาด้วยนะครับในส่วนเจ้าหน้าที่ด้วยในการคำนวณอะไรต่างๆเขาจะได้เรียนข้อมูลในเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะครับเลยต้องใช้เวลาซึ่งวันนี้ทุ่มหนึ่งก็น่าจะจะได้ข้อยุติทั้งหมดในเรื่องของความเสียหายนะครับส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตบาดเจ็บนั้นตอนนี้นิ่งแล้วนะครับแต่ในเรื่องความเสียหายนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะต้องแก้ปัญหาในระยะยาวด้วยเนี่ยนะครับอาจจะต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบ นะครับ
หลายแห่งก็ทราบว่ามันถ้าจะมีการเก็บเขามักจะเก็บใกล้ๆที่จะจำหน่ายอยู่ในเขตของชุมชนและบางแห่งก็อยู่ใกล้โรงเรียนเราไม่แน่ว่าจะเกิด ระเบิดเมื่อไหร่เพราะนั้นเป็นหน้าที่กระทรวงมหาดไทยครับที่จะต้องไปตรวจสอบและหาทางมาตรการป้องกัน ดีที่สุดครับครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีวันนี้นะคะพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมเปิดเผยค่ะว่าหลังจากตำรวจได้ออกหมายเรียกตัวเจ้าของโกดังมาสอบสวนตั้งแต่วานนี้แล้วล่าสุดมีการติดต่อเข้ามาค่ะว่าจะเข้ามาพบกับตำรวจในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับทันทีค่ะอย่างไรก็ตามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าขณะนี้เจ้าของโกดังซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเดินทางไปท่องเที่ยวอยู่ต่างประเทศได้เดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยแล้วหรือไม่แต่ระบุค่ะว่าเจ้าของกิจการรายนี้เคยมีประวัติถูกจับกุมในข้อหา ครอบครองประทัดดอกไม้เพลิงมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือว่าเมื่อราวเจ็ดปีก่อนค่ะซึ่งในตอนนั้นทางตำรวจได้มีการสั่งฟ้องและดำเนินคดีไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็พบว่ายังมีการลักลอบกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกนะคะเบื้องต้นตำรวจก็เตรียมแจ้งสามข้อหาค่ะคือการทำให้เกิดการระเบิดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมากข้อหาความผิดในเรื่องของการครอบครองระเบิดเพลิงในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะและข้อหาอื่นๆนะคะจะมีการแจ้งเพิ่มอีกหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอการสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะล่าสุดนั้นมีการเรียกพยานนะคะมาสอบปากคำแล้วด้วยจำนวนสิบหกปากแล้วก็ยังรอสอบเพิ่มอีกสามสิบสี่ปากค่ะซึ่งทั้งหมดให้การที่เป็นประโยชน์ค่ะขณะขณะที่เรื่องของดอกไม้เพลิงที่อยู่ในโกดังนั้นนะคะทางชุดเก็บกู้ระเบิดเขามีการคำนวณค่ะจากหลุมที่โดนระเบิดเบื้องต้นพบว่าน่าจะมีปริมาณมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะโดยจะต้องตรวจสอบด้วยว่าดอกไม้เพลิงดังกล่าวมีการนำเข้ามาจากที่ไหนนำเข้ามาอย่างไรและมีปลายทางที่ไหนเกี่ยวข้องกับใครบ้างเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะทั้งนี้แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับทีมข่าวสำนักข่าวไทยนะคะคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพบว่าเจ้าของโกดังมีการเคลื่อนย้ายพลุและดอกไม้ไฟจำนวนมากเข้ามาเก็บในโกดังมากเป็นพิเศษในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าอาจจะเพื่อเตรียมส่งขายต่อให้กับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวันชาติที่จะมาถึงในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ
เชิญตัวแล้วครับเชิญตัวแล้วครับนัดมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อะครับ
ใช่ฮะคงนัดมาพรุ่งนี้
แล้วถ้าว่าเรามีการเรียกเจ้าของไปแล้ว ถ้าว่าไม่มานี่เราจะออก
ก็ออกหมายจับ ก็ออกหมายจับ
เบื้องต้นทราบไหมครับว่าตอนนี้อ่าเขาจะมีการมอบตัวหรือว่าเขาหลบหนีแล้วครับ
เบื้องต้นเรียกแล้วมา เรียกแล้วมาแล้วก็ระหว่างนี้เราก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน นะถ้าพบการทำความผิดและมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา ครับถ้าไม่มาก็ออกหมายจับก็ตามขั้นตอน
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชาวสุไหงโกลกค่ะซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะหลายครอบครัวค่ะต้องพลัดพรากจากคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับบางครอบครัวค่ะ ต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปพร้อมกันคราวละจำนวนหลายคนและในขณะนี้เองค่ะพื้นที่มูโนะแห่งนี้นะคะก็ยังคงมีผู้ที่สูญเสียในลักษณะนี้อีกมากมายเหลือเกินค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องของทรัพย์สินก็ต้องมีการเยียวยากันไปแต่เรื่องของสภาพจิตใจอันนี้สำคัญมากนะคะคงต้องใช้เวลาเนิ่นนานทีเดียวค่ะกว่าที่จะสามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนที่นี่ได้นะคะวันพรุ่งนี้ค่ะประเด็นที่ต้องจับตาต่อก็คือประเด็นเรื่องของเจ้าของโกดังค่ะว่าจะสามารถว่าเขาเนี่ยจะเดินทางมามอบตัวกับทางตำรวจหรือไม่นะคะซึ่งทางตำรวจก็ขีดเส้นตายแล้วค่ะว่าถ้าไม่มาตามการออกหมายเรียกก็จะออกหมายจับทันทีนะคะในขณะเดียวกันค่ะเรื่องของตัวเลขการเยียวยาอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะวันนี้ชัดเจนว่าภาครัฐค่ะมีการเยียวยา ทั้งในส่วนของป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็กองทุนจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ถ้าหากว่ารวมทั้งสองแห่งนี้แล้วค่ะต่อคนได้มากสุดก็ไม่เกิน สามแสน บาทค่ะดังนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้จังหวัดนราธิวาสค่ะก็เลยมีการเปิดบัญชีธนาคารนะคะชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่มูโนะนราธิวาสค่ะถ้าหากคุณผู้ชมอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งมอบกำลังใจให้กับคนที่นี่ก็สามารถที่จะโอนเงินค่ะช่วยเหลือคนที่นี่ได้ผ่านทางบัญชีหน้าจอที่เราขึ้นให้นะคะแล้วก็ร่วมกันส่งแรงใจให้กับชาวมูโนะก้าวข้ามค่ะก้าวผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะคุณวรรณสิริคุณสุทธิวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณคุณเพลินพิษนะครับ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะฮะทีมข่าวเรายังคงปักหลักในพื้นที่นะครับแล้วก็จับตาเรนเรื่องของเจ้าของโกดังอย่างที่คุณเพลินพิษบอกไปด้วยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ